สวัสดีครับผมพบกับผมส่องพระน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มื้อนี้เป็นมื้อบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องบรรยากาศฝนตกตกตั้งแต่คืน น้ำอยู่ทุ่งนาเห็นไหมพี่น้องอยู่หลังวัดโสภาราม ผมมาเก็บบรรยากาศน้ำ หลายอ่ะตกเมื่อคืนเมื่อคืนพี่น้องตกแห้งเติบ น้ำสังเกตเบิ่งน้ำอยู่ให้หน้า ชาวไร่ชาวนาดีใจเลยว่ามีน้ำผู้ลางคนก็ตกกล้า กล้าเลี้ยวไปกล้าเขียว ตกกล้า กล้าเหย้าก็ดำหน้าทงนี่ให้นี่ ทงนี่ ก็แม่นกล้าเหย้าดำผู้นี้คักพี่น้องดำน้ำนี่คักจำจำไปดำคัก แต่ขน้อยเป็นฆราวาสก็ดำ คันฝนตกลิ้นมือนี่เบิดมือก็ดำหน้านี่ก็หนาวแล้วพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามตอนเช้าผมมาถ่ายให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนาฝนตก ทางนั้นเป็นภูเขา แล้วก็เป็นภูเขาที่พี่น้องเลี้ยวเห็นไกลๆ เป็นภูเขา เป็นบรรยากาศ ฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืน เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตก น้ำหลายขนาด ดีใจอะ เขาก็สิได้ดำไห้ดำหน้าแล้วบ่ เดือนหน้าเขาพรรษาแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมีหยังอยู่ทางวัด เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องถ้าติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ครับ
โอ้ ไปห้าสิบผู้
ซุมได้กับเพิ่นบอกเอาเพิ่นก็คัดเล้งไปขายอื่น
โอ้เพิ่นเลือกเอา
เลือกเอา
อ๋อ
แต่ขายตัวนี้ไว้จันซ้ำก็ลงทานจันเขาไว้วัน
ว่า
เขาของเพิ่นซะถ้วยเขาก็บ่ได้ไปตักมาดิ
เออ
มันมีแม่ครัวอีกต่างหากแม่ครัวเขากันแม่ครัวเขาน่ะ เขาตักเขาเลยเขาเตรียมไว้พุ่น
เข้าแล้ววะ
ครับ
อืม
เขาเตรียมไว้เลยจัน
อ่า
เขาเตรียมเขาตั้งไว้พอปูป้า ผ้าแดงอะ
อ่า
เขาตั้งไว้เลยจัน
ตั้งไว้เลย
ครับมึงได้บ่อิ่มบัดมามึงได้บ่อิ่มเขาก็เขาไปตักเอาไปตักเอาจนอิ่มหมด
อ๋อ
กินบ่เบิดเขาก็หาทั่วสั่งระยะ ค้ำมาเขาก็เขาไปหาหมูมั้ง เขา
เอาไปแบบนั้นบ่
ครับ
เออ
มันบ่คือเก่าจันเพิ่นว่าน่ะ
เขาเลยว่าไปเอาหมอสีนั่นนะเขาว่าบ่
ครับทีแรกเขาเอาไปเอาข้างในก่อน
เออ
เขาไปเอาคนบ้านนอกคามมา สองคนจัน
อ่า
มามามาเอาบ้านนอกคามเนี่ยมาเอาเมืองในก็เผลอ เมืองในนะ
จักแหละ
เมืองในกับหลานมันนะ
อ่า
เมืองในเราสิสิบ่มีหมู่
อืม
เมืองในเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเขามันสิไปผู้เดียวมันก็คือกันเลยเนาะ
อืม
มันแล้วมันมามาเอาควายอยู่เฮือนนะ
อืม
ทีแรกเขาว่ารถแต่รถลูกเอก ลูกเอกลูกเขยคือเลขนะ
อ่า
เบิ่งผมแม่นบ่บ่แม่นรถรถลูกเขยคือเลขครับมึง ค่อยเคยยอกมันเนาะ
เออ
แต่เช้าออกมาค่อยอยู่หัวเราเนาะค่อยยอกมันนะ
อ่า
มันเราสองค่อยย่างมาค่อยลูกเอก มาเขาเรื่องเขามา ตำรวจผมมาครับ โอ้ผมก็อยาก ไปว่าอย่างไรก็ดีกากันเด้อ อีข้าวเด้อผมไปวะ
บรรยา
ไปมามามา
กาศฝนตกยามตอนเช้าพี่น้องตกเมื่อคืนเมื่อคืน
บ่ ผมบอกไปแล้วผมอย่ามาอีกว่าสิเอาผมมาแน่นี่
เช้า มันตะบินบาท
ผมมาไม่ขึ้นนะบ่มาไปบ่ตำรวจน่ะ
บรรยากาศฝนตก
บ่บ่อย่างบ่ใช่บ่
ฝนตก ต้นดอกไม้ดอกตอกกัน
ไม่ขึ้นนะเด้อ
สบายดีต้นดอกไม้ดอกตอกกันเลยกินน้ำกินได้ก็ซื่นดี พี่น้อง
แม่นผมสังเกตผมเบิ่งอยู่เออ
ต้นสัก อยู่เดินวัดโสภารามพี่น้องฝนตกบนท้องฟ้า มื้อนี้อาจสิขาดตกเบิดคืนบ่จักไอ้ตกเบิดเช้าตกเบิดมื้อบ่จักพี่น้อง
แม่นโตยังฮู้จักความโตยังเงินเป็นเนี่ยโตยังฮู้จักเมื่อว่าโตก็ยังฮู้จักอยู่ว่า
บรรยากาศสิตกเบิด ทั้งเบิดมื้อเบิดเว้นบ่จักมื้อ
คำเขาคำคนฮู้จักคุยกันฮู้เรื่องอยู่นะพ่อนะครับ
บรรยากาศดีก็มันนั่งอยู่
ยังไอ้ฮอตพอบ่ยัง ตำรวจนะผ่านไปอยู่มือเขามาเอาหวามือเขาจักไปตำรวจผ่านไปเขาว่านะ
นั่งอยู่ผิงไฟ อยู่ตะกลางฟอกสีเพิ่นกำลัง
เป็นยังเขาว่าจังซี่นะ
นั่งผิงไฟอยู่
เขาว่ากันที่ห้องเขาก็เคยก็เคยก็ได้ เขาเจอกันอยู่นะ
กำลัง
เขาเนี่ยเขาเรียกเขาอย่างกันแต่เขาเจอกัน เขานักเขาจะด้วยยุบออกเข้าไป
ฝนตกเมื่อคืน ท่วมเบิดน้ำนี่นี่หมูแดง แดงไผ่ มันกาดต้นไม้ก็เขียวอำลาม ต้นไม้ มันเทิงผ้า เน่ากระดกขนาดได้กินน้ำฝน เสียแต่น้อยน้อย ไม่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่มัน เน่า เน่า เลี้ยงคนสว่างได้ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นนี้ได้ ปีกว่าใหญ่ไว้ขนาด เน่า หน่วยใสงามดีขนาดเน่าพี่น้อง ไอ้ อยากจะพาไปเบิ่งทางหลังวัดต้นมะม่วง อันนี้มาต้นมักลิ้นไม้ ลิ้นไม้ว่ามันสิตายขึ้นว่าใหญ่ขนาดพี่น้อง มักลิ้นไม้ อันนี้เป็นต้นมะม่วงพาลัน ฟ้าลั่นนี่ โอ้เพียสิลงเลยนี่ฟ้าลั่น ไม่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่ นี่ตัวนี้เป็นทางหลังวัด บรรยากาศฝนตก ฝนครึ้มมา เห็นทางวัดวัดพุ่น กันโคกหนองนา พ่อใหญ่เพิ่น ทางอยู่โคกหนองนาเพิ่น ทางวัด แม่นคันแม่นมีก้าว่าก้าดำได้สบายเลยนี่ หน้าพอกต้อง เป็นพ่อใหญ่ เป็นอ้ายของโยมพ่อ เพิ่นกำลังถางนั่นนั่นอยู่กำลังซุ่มมาให้เบิ่ง เพิ่นถางเนี่ย ไอ้เอาโคกหนองนาเพิ่นก่อน อยู่แบบนี้บ่าวโสดพี่น้อง มุม เพิ่นทางพู้นก็ป่ายางออกพู้นก็เป็นสวนโอ้ขาว ภู เป็นเทิงภู เนาะ โอ้น้ำเหลียวไปทางใดขาว พูนเลยน้ำเนาะ เหลียวไปทางใด ตัดหญ้าบ่ได้ตัด เหลียวไปทางใดน้ำนี่ขาวอยู่ งามขนาดวิว อันตะแลงตัวนี้ก็เป็นป่ามัน ป่ามัน เพิ่น ตัวนี้ก็เป็นภูอีกหน่วยหนึ่ง โอ้เขียวขนาด เพิ่น อยู่ทางหลังวัดเลยพี่น้องทุ่งนาวิวดีเด้ทางกุฏผม คิดว่าสิ ลาสิกขาออกไป ถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งอยู่ ปีหน้าพุ่นละพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องหลายๆ เดี๋ยวสิไปหาสึกออก ลาสิกขาออกไปแล้วก็สิ หาถ่ายบรรยากาศงามๆอยู่เทิงหลังภูพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไป เลาะเก็บบรรยากาศอยู่เทิงหลังภู อันผมสึกออกไปนี่ สึกออกไปก็สิไปหาเก็บบรรยากาศให้ยอดวิวให้ยอดติดตามขึ้น เป็นพันพี่น้องผมสิ จังสิสึกสึก พาขึ้นไปเลาะอยู่เทิงภูพี่น้องเป็นภูเขา ภูเขาหน่วย ตัวนี้เป็นป่ายางตัวนี้อีกคนละหน่วย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หน่วยหนึ่ง ตัวที่พี่น้องเลี้ยวเห็นหน่วยหนึ่งนี่ คนละหน่วยพี่น้อง ทุ่งนาเพิ่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ หยังหนักหน่วยบักใหญ่เลย ใหญ่ขนาด บ่ได้ลงไปถ่ายเบิ่งข้างล่างพี่น้องเห็นบ่ หน่วยใหญ่งามขนาด นาว เอฟเลย ใหญ่ มะนาวมะนาวลูกมะเล่อเลย โอ้มะนาวต้นนี้มันได้กินน้ำตลอดมันเลยงามพี่น้องลูกก็ใหญ่ เขาเจ้าบ่เห็นมันเห็นบ่ เดี๋ยวให้เบิ่ง ใกล้ๆลูกก็ใหญ่ ลูกใหญ่ขนาด ดก ลูกใหญ่ขนาดของเรา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้อง ยามตอนแรงๆผมก็ได้มักผู้ได้ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมขอคำว่าอยู่ดีมีแห้งทุกคนอายุวันนุสุขัง พลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีทุกๆคน เขาฤดู ทำไรทำหน้าแล้วบัด แต่ที่เขาพรรษาแล้วเดือนหน้าเขาพรรษาแล้วพี่น้องเอาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม